แปดร้อยค่ะสี่กล่อง
แปดร้อยไม้สี่กล่องนะ แสดงว่าจะหมดแล้วเนาะ
ข้าวเหนียวสิบโล เมื่อก่อนทำงานโรงงาน แล้วทีนี้
ค่ะ
เป็นแบบมีโรคประจำตัวก็เลยลาออกจากโรงงาน แล้วทีนี้พอลาออกจากโรงงานปุ๊บก็ต้องมาคิดว่าเราจะทำอะไร
ค่ะ
ก็ตอบโจทย์ได้ตรงหมูปิ้ง เพราะว่า
อืม
เมื่อก่อนขายตอนเช้า เช้าเช้าส่วนมากจะหาหมูปิ้งกัน แล้วพอมาเจอโควิดปุ๊บก็เลยเข้าตลาด เรียนมาจากอาจารย์ยู
อ๋อ
YouTube ค่ะ แล้วก็มาปรับแต่ง
เรียนมาจากยูทูบ
ปรับแต่งเอา เปิดดูแล้วก็มาปรับแต่งตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยให้เป็นสูตรของตัวเราเอง
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยในแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดนัดลุงหนูค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ คลิปนี้นะคะโมจะพามาร้านหมูปิ้งค่ะทุกคน ซึ่งหมูปิ้งเป็นสูตรโบราณขายไม้ละห้าบาทค่ะ หมูปิ้งไม้ละห้าบาทยังมีอยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็ตลาดนี้นะคะ ของกินแบบน่ากินมากๆเลย เป็นตลาดนัดตอนเย็นที่น่าเดินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นั่นคือร้านข้าวเหนียวกับหมูปิ้งนะคะ
ค่ะสักครู่นะคะ
ข้าวเหนียวกับหมูปิ้งห้าบาทนะคะ เป็นคนที่นี่เลยเหรอคะ
คนระยองค่ะ
อ๋อเป็นคนระยองเลยนะคะ ระยองฮิ <laughs> นี่ค่ะ อุ้ยไม่นานนะ แป๊บเดียวสุกนะทุกคนนะ อ่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ลูกค้าก็เลือกกันเลยนะคะ แบบพอสุกปุ๊บลูกค้าก็เลือกปั๊บเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ
ค่ะสักครู่นะคะ
แม่ค้าก็ทำคนเดียวเลยทั้งปิ้งทั้งขายนะคะ
ค่ะ
อ่า
นี่
ปิ้งไปขายไป
อันนี้กล่องที่สามแล้ว
โอ้ อันนี้กล่องที่สามแล้วนะคะทุกคน
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วเอามาวันละกี่ไม้กี่กล่องคะเนี่ย
ค่ะ แปดร้อยค่ะสี่กล่อง
แปดร้อยไม้สี่กล่องนะ แสดงว่าจะหมดแล้วเนาะ
ข้าวเหนียวสิบโล
ข้าวเหนียวสิบโล อันนี้คือหมูหมักเองเลยปะคะ
หมักเองค่ะ
อืม อันนี้เขาแบบหมักเองเสียบเองเลยนะคะ อืม ขายมานานหรือยังอะคะคุณหนู
ห้าปีค่ะ
อ๋อขายมาห้าปีแล้ว อืม อ่า มีจุดเริ่มต้นไงคะทำไมถึงแบบมาขายหมูปิ้งไม้ละห้าบาท
เมื่อก่อนทำงานโรงงานแล้วทีนี้
ค่ะ
เป็นแบบมีโรคประจำตัวก็เลยลาออกจากโรงงานแล้วทีนี้พอลาออกจากโรงงานปุ๊บก็ต้องมาคิดว่าเราจะทำอะไร
ค่ะ
ก็ตอบโจทย์ได้ตรงหมูปิ้งเพราะว่า
อืม
เมื่อก่อนขายตอนเช้า ลูกค้าจะ เช้าเช้าส่วนมากจะหาหมูปิ้งกันแล้วพอมาเจอโควิดปุ๊บก็เลยเข้าตลาด
อ๋อค่ะ
หมูไม่หนา
ค่ะ ขายวันไหนบ้างอะคะคุณหนู
ขายทุกวันค่ะ
อ๋อทุกวันเลยที่ตลาดนัดแห่งนี้นะคะ
ตลาดค่ะบ่ายสามโมงถึงแค่หมูหมดบางทีก็หกโมงเย็นบางทีก็ทุ่มหนึ่ง
อ๋อ ไม่เกินสามชั่วโมงหมด
แล้วแต่วัน ค่ะ
นะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูหมูเขานะ นี่ อืม นี่ค่ะ ปิ้งไปขายไปนะคะ ตรงป้ายบอกว่าหมักตั้งแต่รุ่นยายเพิ่งมาขายรุ่นหลานนะคะ
โบราณค่ะโบราณมาก
โบราณนะคะ เออ โบราณมากนะคะ แค่แบบป้ายชื่อก็เท่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ
หมูย่างห้าบาทเลยค่ะ
อันนี้เป็นป้ายของเขานะคะ อืม มีขายปลีกอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะ อ่า
ก็มีคนมาติดต่อให้ทำส่งเหมือนกันแต่เราทำ
ทำไม่ทัน
ขายหน้าร้านก็ไม่พอไม่ทันแล้วเนี่ย
อ๋อก็คือแบบขายเฉพาะหน้าร้านเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค นี่ค่ะ
อร่อยร้านนี้อร่อยจริง
อ่าค่ะโมก็ซื้อไปแล้วเฮ้ยอร่อยจังเลยอ่ะ ก็เลยแบบมารีบมาถ่ายเลยค่ะ
และถูกด้วยห้าบาท
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้หาทานยากนะคะ
ช่องไหนคะ ช่องไหนคะ
โมมากินชาแนลค่ะ
เอ้า โมมากินเคยเคยเคยดูอยู่นะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ นี่
ไปดู
เคยเคยโม
ใช่ใช่
อ่า
มากิน Channel อ่ะเขาไปหลายตลาดนัดหลายที่อยู่
ใช่ อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ หมูปิ้งไม้ละห้าบาท คือแบบไม่น้อยนะทุกคน ในราคาห้าบาทสมัยนี้หายากแล้วนะคะ อันนี้ใช้เป็นท็อปปิ้งอินฟราเรดนะคะ
ค่ะ ห้าบาทเลยค่ะ
อ่า ลูกค้ามาอีกแล้วทุกคน
ถ้าถ้าจะถามว่าหยุดวันไหนจะหยุดเฉพาะวันที่ระยอง เอฟ ซี แข่ง
อ๋อระยอง เอฟ ซี แข่งก็จะหยุด
<laughs> แฟนคลับระยอง เอฟ ซี ด้วยค่ะ
อ๋อเป็นแฟนคลับเหรอคะถ้าระยอง เอฟ ซี แข่งอาจจะไม่เจอแม่ค้านะจ๊ะ
ข้าวเหนียวไหมคะ
รู้ค่ะ
ห้าสิบบาทจ้ะ
ออกมาก็มีแต่หมดออกมาก็หมดนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไม่สี่ไม่สอง
นี่ค่ะข้าวเหนียวหมูปิ้งไม้ละห้าบาทเป็นอะไรที่ขายดีมาก
ขอบคุณค่ะ
มีแค่เตาเดียวก็ขายได้แล้วนะคะ และที่สำคัญร้านนี้ข้าวเหนียวนุ่มมากๆเลยทุกคนข้าวเหนียวห้าบาทคือเอาไว้เช้ายังนุ่มอยู่เลยใช่จ้าไหมคะห้าบาทเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เออ หมูสองไม้ข้าวเหนียวหนึ่งห่ออิ่มเลยนะคะ แต่โมไม่อิ่มอ่ะ
ห้าบาทเลยค่ะ
สี่ไม้หนึ่งก็ ยี่สิบห้า
ค่ะยี่สิบห้าบาทจ้า
ประมาณกี่นาทีคะกว่าจะสุก อ๋อสุกแล้วเนี่ย
สุกแล้ว
เออสุกแล้วทุกคนนี่ค่ะ ไปนะคะ
ไม่เกินสิบนาทีอ่ะอยู่ประมาณนั้นนะ
ไม่เกินสิบนาทีนะคะ อ่านี่แล้วเขาก็ขูดเตาอย่างนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ แล้วก็ย้ายแถบจ้ะอ๋อไฟด้านนู้นแรงกว่าเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> อ๋อไฟด้านนู้นแรงกว่านะทุกคนนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หมูปิ้งไม้ละห้าบาทโคตรน่ากินค่ะ เป็นอะไรที่น่ากินมากนะคะ เตาหนึ่งก็ได้ประมาณกี่ไม้อะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบห้าสิบห้าสองสามสิบเนาะ
ค่ะ
ประมาณสามสิบไม้นะคะ ช่วงว่างต้องเร่งทำนะเพราะลูกค้ามาก็ซื้อทีละหลายไม้เลยเนาะแล้วก็ลุมด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าโรงเรียนเปิดเหนื่อยวันนี้
เหนื่อยกว่านี้นะคะโรงเรียนเปิดอ่า
เอา
นี่อ่านี่ค่ะโอ้ยน่ากินทุกคน คือเอาอย่างนี้ดีกว่าเรียกว่ามีกี่ไม้ก็หมดนะคะ นี่น่ากินมาก ไม้ละห้าบาทโคตรถูกอ่ะ เรามาดูด้านนี้กันบ้างนะคะ โมซื้อไปแล้ว เดี๋ยวจะลองชิมเลย เออ เดี๋ยวซื้อใหม่ดีกว่า ซื้อใหม่ เขาก็ปิ้งปิ้งเต็มเตาเต็มเตาตลอดอะนะคะ ขยันจังเลยค่ะ ขายมาห้าปีแล้วทุกคนมาลงตัวที่หมูปิ้งโบราณนะคะ สูตรโบราณ อันนี้คุณยายสูตรคุณยายเหรอ คุณยายคิดให้เหรอ
คิดเอง
อ๋อคิดเอง สูตรคิดเองเลย
ก็เรียนมาจากอาจารย์ยู
อ๋อ
ยูทูบค่ะ แล้วก็มาปรับแต่ง
เรียนมาจาก YouTube
ปรับแต่งเอา ค่ะเปิดดูแล้วก็มาปรับแต่งตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยให้เป็นสูตรของตัวเราเองเนี่ย
อืม อืมค่ะโหเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะทุกคนเรียนมาจาก YouTube แล้วก็นำมาปรับปรับปรุงสูตรเนาะให้แบบเป็นสูตรเฉพาะของร้านเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออหืมน่ากินอ่ะ ดูดิโคตรน่ากินเลย
อ่าขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการขายนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งเตาปิ้งจะไม่ทันแล้วนะคะ
รอไหมคะ
อืม <laughs> สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าชื่ออะไรจ๊ะ
เยาค่ะ
อ๋อ คุณเยานะคะ อ่า นี่ เดี๋ยวเรามาดูหมูปิ้งที่อยู่บนเตากันเลยนะคะ น่าทานมากๆเลย ด้านหน้าร้านนี่ปิ้งแบบสุกไม่ทันเลยนะคะ พอสุกมาก็มีลูกค้ามาซื้อนะคะ
สาม
มีข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวก็ห้าบาทค่ะ คือหน้าร้านเรียกว่าแบบแทบไม่มีวางขายเลยนะคะ โอ้โห ลูกค้าเยอะจริงๆซื้อกันก็คนละสิบไม้เลยค่ะ
ข้าวเหนียวกี่ห่อคะ ห้าหกเจ็ดแปดสิบห้าบาทค่ะ
นี่ค่ะ
มีข้าวเหนียวไหมคะอ๋อ
หมดค่ะทุกคน นี่ ลูกค้ามาก็ซื้อหมด นี่ค่ะ
ยี่สิบ
มีกี่ไม้ก็หมดเท่านั้นเลยค่ะ
สามสิบ
ไม่ทันเลย
thirty บาทเจ็ด thirty บาท
คือโมเอกกระซิบนิดนึงร้านนี้คือโมซื้อไปนะคะ โดยที่ไม่ถ่ายพอชิมเท่านั้นแหละค่ะ ต้องขอถ่ายเลยนะคะ เพราะว่าอร่อยเป็นสูตรโบราณนะคะเพราะว่า
Thank you นะ
เดี๋ยวนี้มันแบบมีหมูปิ้งนมสดเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ โอเค แม่ค้าหนูเอาห้าไม้ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะเดี๋ยวชิมตรงนี้เลยนะคะอ่ะดูแม่ค้านะคะ ถ้าใครมาที่ระยองนะคะก็มาที่ตลาดนัดลุงหนูเขามีทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยมาที่ตรงนี้ได้เลยนะคะเป็นร้านข้าวเหนียวกับหมูปิ้งคุณหนูอ่า ตลาดก็ชื่อลุงหนูแม่ค้าก็ชื่อคุณหนูนะคะอันนี้ห้าไม้กับข้าวเหนียวหนึ่งเป็นหกเอ้ยเป็นเท่าไหร่นะคะสามสิบ
สามสิบค่ะ
สามสิบบาทเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะหมูปิ้งนะคะไม้ละห้าบาทค่ะเดี๋ยวเรากินกันเลย อือหือ หอมหวานเค็มอร่อยข้าวเหนียว อือหือ หมูนุ่มมากข้าวเหนียวก็นุ่มมากเข้ากันมากๆค่ะ อืม เป็นเนื้อหมูแล้วมีมันแทรกนิดนึงค่ะ หมูตลับมันนะคะ อือหือ หมูปิ้งก็ the best ข้าวเหนียวก็ the best มีความหอมซีอิ๊วดำด้วยนะ หอมพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเหมาะมาก ไม่น่าเชื่อเนอะเรียนจาก YouTube แล้วจะอร่อยขนาดนี้เลยอะทุกคน ถ้าบอกว่าแบบสูตรโบราณตั้งแต่รุ่นคุณยายนี่ก็เชื่อเลยนะ อืม อืม ข้าวเหนียวโคตรนุ่ม อืม ถ้าเพื่อนชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel.